คุณพ่อฟังสิกู เพิ่นมาตั้งที่แรก มันจะเป็นดงเป็นดอนเป็นไม้ใหญ่หยัง หาป่ามาใส่กลางบ้าน บ่จักผู้เฮ็ดหม้องบ่จักผู้เฮ็ดกวาด บ่จักผู้ใส่เบ็ดหาปูหาปลาน้ำมูล หลายเนี่ยบ่อึด จักปลาปึงปลาช่วยบ่จักปลาอันใด หลาย ข้าเจ้าแก่กวด
นี่เป็นคำบอกเล่าของคุณยาย ที่เล่าถึงเรื่องราวตั้งแต่การเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านบัวท่า ชุมชนประมงน้ำจืดอย่างบ้านบัวท่าตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี เป็นชุมชนเล็กๆที่อยู่ติดแม่น้ำ ชุมชนแห่งนี้เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ก่อนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ชาวบ้านเกือบทั้งหมดนับถือศาสนาคริสต์ มีจำนวนประชากรทั้งหมด หกร้อยสี่สิบสาม คน กว่าร้อยละแปดสิบประกอบอาชีพหาปลาในแม่น้ำ นอกจากนั้นก็ยังมีอาชีพรับจ้างและทำการเกษตรโดยมีรายได้เฉลี่ยประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทต่อคนต่อปี ชาวบ้านแห่งนี้หาปลาเป็นอาชีพจนสามารถส่งลูกหลานเล่าเรียน นี่เป็นวิถีชีวิตที่ทำมาตั้งแต่ดั้งเดิม มีระบบการจัดการโดยชุมชนที่อาศัยทั้งเรื่องศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม เป็นองค์ประกอบในการดำรงชีวิต ในชุมชนมีระเบียบอยู่ว่า เนื่องจากที่นี่เป็นชุมชนคริสต์ดังนั้นวันอาทิตย์จะต้องหยุดการหาปลาเพื่อเข้าโบสถ์ในการแสดงความรัก ความเมตตาต่อกันและกัน
วันเสาร์วันอาทิตย์มาก็เข้าอีกครับ ก็เข้าอีกเริ่มตั้งแต่อันพุ่นละโมงเช้าพุ่นละมันปลามันได้มาเรื่อยๆมาลอยมาเฮาหยุดจังซี่เฮาปลามันก็ได้มานะ
นอกจากนี้ชุมชนยังมีเขตอนุรักษ์วังปลาเพื่อเป็นที่เพาะเลี้ยงโดยธรรมชาติและเป็นที่ให้ปลาได้เข้ามาหลบอยู่ในที่ที่ปลอดภัย โดยในแต่ละปีจะมีการจัดกิจกรรมงานตุ้มโฮมลูกหลานบ้านบัวท่าที่เชื่อมโยงกับพิธีกรรมทางศาสนาซึ่งในกิจกรรมจะมีทั้งการปลูกเสกเครื่องมือหาปลาการปลูกเสกแม่น้ำ รวมทั้งมีการปล่อยปลาเพื่อคืนชีวิตสู่สายน้ำ นับเป็นการอนุรักษ์ที่สอดคล้องกับการทำมาหากิน แต่จู่ๆวันหนึ่งจากคำประกาศผ่านหอกระจายเสียงของผู้ใหญ่บ้าน บอกว่าชาวบ้านจะต้องงดจับปลาด้วยเครื่องมือบางชนิดที่อาจจะเป็นการทำลายสัตว์น้ำอย่างร้ายแรง ชาวบ้านเกิดความแตกตื่นและสงสัยเป็นอย่างมากว่าคำประกาศนี้คืออะไร มีความหมายที่ชัดเจนว่าอย่างไร
ประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เรื่องห้ามใช้เครื่องมือทำการประมงบางชนิดทำการประมงในที่จับสัตว์น้ำประเภทที่สาธารณประโยชน์ในบริเวณแม่น้ำลำคลองหนองบึงอ่างเก็บน้ำและ ลำน้ำสาขาทุกแห่ง
พอติดตามถามไถ่จึงได้รู้ว่านี่เป็นคำประกาศจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่องห้ามใช้เครื่องมือทำการประมงบางชนิด ทำการประมงในที่จับสัตว์น้ำประเภทที่สาธารณประโยชน์ในบริเวณแม่น้ำลำคลองหนองบึงอ่างเก็บน้ำและลำน้ำสาขาทุกแห่งทั่วราชอาณาจักร จริงๆแล้วประกาศฉบับนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่คำประกาศเพิ่งเดินทางมาถึงชาวบ้านเมื่อตอนเย็นของวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา โดยนิยามของชุมชนในชื่อของเครื่องมือหาปลาบางชนิดในคำประกาศก็คืออวน หรือที่เรียกติดปากว่าการแก่กวด และแหล่งน้ำในความหมายของชุมชนก็คือแม่น้ำมูล ซึ่งเป็นเสมือนพื้นนาในน้ำและเป็นที่ทำมาหากินหล่อเลี้ยงชีวิตของทุกคน ดังนั้นแล้วนับแต่นี้ต่อไป ชาวบ้านที่นี่จะไม่ได้ใช้อวนหรือกวดในการจับปลา ซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิมที่เริ่มทำมาตั้งแต่การก่อตั้งหมู่บ้าน
ผมได้นำเรียนแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับ ประชาชนและพี่น้องชาวประมงได้ทราบถึง ประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เรื่องห้ามใช้เครื่องมือบางชนิดในแหล่งน้ำสาธารณะทุกแห่งทั่วประเทศ การเวียนประกาศการประชาสัมพันธ์ประกาศได้ได้ จากกรุงเทพมหานครก็ได้ทยอยทำลงมา แต่ฉบับนี้เนี่ยมีข้อแตกต่างเพิ่มเข้ามาอีกนิดหนึ่งก็คือ ห้าม ในแม่น้ำด้วยนะครับ
จนรุ่งเช้าวันต่อมา ชาวบ้านบัวท่านับร้อยชีวิต ได้รวมตัวกันเพื่อเข้าไปพบทางอำเภอ ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบออกมาชี้แจงถึงรายละเอียดของประกาศฉบับนี้
เพราะว่าเฮาบ่มีข้าวสิกินเฮาบ่มีนาเฮ็ดแม่นบ่ล่ะคะ ลูกก็ไปโรงเรียน หนี้สินก็รุงรัง เฮาอาศัยว่าเฮาหาตรงนี้ได้เฮาก็สิคอยผ่อนผลม่วนนี่นะค่ะ
เงินก็ยังบ่มีหามามื้อละหลายปานใดมื้อละสี่ร้อยห้าร้อยมื้อละหลายแต่พันหนึ่ง อืมก็เลยมาพันหนึ่งให้ลูกไปโรงเรียนสามคน เออผู้ละร้อยผู้ละร้อยเหลืออยู่เจ็ดร้อย ค่าข้าวสามร้อยเออค่าห้าจะกินนั่นกินนี่ก็เนี่ยบ่เหลือจำเงินเก็บก็บ่มีหากินมื้อละเป็นพันๆพันๆไป เออ
เบื้องต้นชาวบ้านและตัวแทนได้ขอเข้าพบหน่วยงานท้องถิ่นที่รับผิดชอบโดยมีตัวแทนจากอำเภอสว่างวีระวงศ์และประมงอำเภอวารินชำราบเข้ามานั่งรับฟังปัญหา
จากที่ทางตัวแทนของพวกเรา ได้นำเสนอตอนที่ประชุมนะครับ ก็บอกว่าบ้านเฮานี่เป็นบ้านซึ่ง ประกอบสัมมาอาชีพในการหาปลาเลี้ยงชีพนะครับ หลังจากประกาศตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อนเพราะว่า บ่สามารถไปแก้ขวดได้
เออมื้อนี้ถ้าเว้าตามความเป็นจริงแล้วพี่น้องชาวบ้านก็ยังบ่ทันพอใจแต่ก็พอใจระดับหนึ่งนิดหนึ่งนะ
ได้ข้อสรุปในวันแรกว่าให้ชาวบ้านร่างข้อเสนอในเบื้องต้นเพื่อบรรเทาปัญหา ซึ่งวันถัดมาทางหน่วยงานระดับจังหวัดโดยมีเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นตัวแทนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการทั้งระดับอำเภอและจังหวัดเข้ามารับหนังสือในชุมชน ในเบื้องต้นตัวแทนที่เข้ามารับหนังสือได้ส่งเรื่องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ทราบเรื่องแล้ว
ท่านผู้ว่าที่ยังว่าผมมาแทนท่านความจริงท่านอยากจะมานะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ต้องรายงานท่านอยู่ดีพวกผมทางอำเภอกับพวกผมนี่ต้องรายงานท่านอยู่ดี ฉะนั้นพี่น้องครับท่านท่านได้พูดมาเนี่ยก็คือผู้แทนพูด แต่ถ้าท่านอยากจะเสริมก็สามารถทำได้แต่ก่อนที่จะเปิดฟลอร์ให้ท่านพูดพวกผมจะได้ จดไว้ นะครับแล้วก็รับหนังสือจากท่านเอาเป็นโจทย์แล้วผมจะนำเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดโดยด่วน
ซึ่งชาวบ้านได้ยื่นข้อเสนอสามข้อนั่นคือข้อที่หนึ่งขอให้แก้ไขประกาศฉบับนี้โดยให้คำนึงถึงวิถีชีวิตชาวประมงลุ่มน้ำมูลข้อที่สองขอให้ตัวแทนชุมชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขประกาศฉบับนี้ และข้อที่สาม ในระหว่างที่มีการดำเนินการแก้ไขประกาศฉบับนี้จนกว่าคำประกาศจะแก้ไขแล้วเสร็จ ขอให้ชาวประมงได้ดำเนินวิถีชีวิตปฏิบัติในการหาปลาเช่นเดิม เมื่อเรื่องราวเป็นอย่างนี้แล้วอะไรคือการแก้ปัญหาที่แท้จริง บทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร จุดร่วมและความสมดุลจะอยู่ตรงไหนนโยบายรัฐที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตชุมชนเป็นอย่างไร รัฐจะแก้นโยบายเพื่อชาวบ้านได้หรือไม่หรือชาวบ้านต้องยอมปรับตัวให้เข้ากับนโยบายเพื่อการดำรงชีวิตในอนาคตต่อไป